สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป ก็ขอให้ดูไพ่เพื่อเป็นแนวทางหรือไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้น อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณ ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลย ไพ่ใบแรกของคุณ สองดาบ หกเหรียญ สี่ไม้เท้า Hanged Man The Fool The Lovers แปดดาบ สองถ้วย สิบไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ สามดาบนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าความรักของคุณในหลายคนช่วงนี้ อาจจะมีปัญหาที่สวนทางกันนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่นะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องตกลงปรงใจกันระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจร่วมกัน เหมือนคนสองคนกำลังครุ่นคิดพิจารณานะคะ ว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรัก จะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ อาจจะมีความคิดทัศนคติที่สวนทางกันก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ หรือมีอะไรที่ต้องตัดสินใจร่วมกันในช่วงนี้นะคะ บางคนความรักอาจจะอยู่ห่างไกลทางไกล หรือว่าไปไปมามานะคะ การสื่อสารพูดคุยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะคะ อาจจะมีปัญหากันได้ แต่อันนี้มาดูซิว่าอุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไรมองว่าคุณและคนรักอาจจะมีปัญหาเรื่องบุคคลที่สามเข้ามานะคะ บุคคลที่สามก็อาจจะไม่ได้หมายถึง มือที่สามหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวเสมอไปนะ อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงบริวารนะคะ อาจจะเข้ามาแทรกแซงความรักระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ หรือไม่ก็อาจจะสอดรู้สอดเห็นน่ะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะอยากรู้อยากเห็นว่าความรักของคุณเป็นอย่างไร อยู่ดีมีความสุขมากแค่ไหนนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาก็ได้ คุณและคนรักอาจจะเกิดความรำคาญใจนะคะ และอย่างหนึ่งอาจจะมาพูดเป่าหูนะคะ อาจจะพูดนู่นพูดนี่ ให้คุณและคนรักระแวงแคลงใจกัน ก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหาเพราะคนอื่นมากกว่านะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ปัญหาไม่ว่าจะอะไรก็เกิด ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อยู่ที่คุณแล้วก็คนรักมากกว่านะคะ ไม่ใช่ว่าปัญหาจะต้องมาจากคนอื่น แล้วคุณจะต้องเป็นไปตามที่เขาพูดหรือว่ามายุแยงตะแคงรั่วนะคะ เพราะว่าไม่มีใครเขาเข้าใจคุณได้ดีเท่าเท่ากับคนรักนะคะ ยังไงขอให้พยายามที่จะไว้เนื้อเชื่อใจคนรักจะดีกว่านะคะ แล้วก็หันหน้าพูดคุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจนะคะ ส่วนสิ่งที่ คุณคาดหวังเอาไว้นะคะคุณคาดหวังว่าความรักของคุณน่ะ สิ่งที่คุณคิดแล้วก็หวังเอาไว้อะว่าความรักของคุณจะต้องอยู่ดีมีความสุขนะคะมีความมั่นคงเห็นไหม อยู่ด้วยกันเป็นคู่ดูแลกันมีความเห็นอกเห็นใจหรือว่าเข้าใจกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ คือการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมา มองว่ามีปัญหานะคะ ก็อาจจะมีเรื่องระแวงแคลงใจกันมีความทุกข์อึดอัดใจกันมีความทุกข์รู้สึกอึดอัดกดดันเครียดนะคะมีปัญหาที่หาทางออกไม่ได้เพราะว่าห้อยหัวต่องแต่งเลยนะคะได้ไพ่แฮงแมนน่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะแสดงว่าอดีตที่ผ่านมามีปัญหากันนะคะละหองละแหง ก็เลยเกิดความหวาดระแวงคลางแคลงใจกันมาถึงปัจจุบันนะคะอาจจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับญาติบริวารเพื่อนฝูงหรือว่ามือที่สามบุคคลที่สามก็มีความเป็นไปได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณจะเข้าใจกันนะคะควรเปิดใจคุยกันดีกว่านะคะ ขอให้ใจกันหรือว่ามีความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกัน ความรักนั้นก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะแต่อันนี้มาดูซิว่า สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร มองว่าคุณเริ่มเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรักนะเพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการต้องการตัดสินใจนะคะที่ถูกต้องนะคะ คุณต้องการตัดสินใจให้ถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะคะ คุณยังลังเลใจยังตัดสินใจไม่ได้นะคะไม่รู้ว่าจะกลับไป หาเขาหรือว่าเราจะรักตัวเองหรือว่าจะเดินไปข้างหน้า move on นะคะ หรือว่า คุณจะย่ำอยู่กับที่นะคะไพ่ใบนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะเห็นไหมคุณยังมีความลังเลอ่ะ อีกใจหนึ่งก็ เจ็บอีกใจหนึ่งก็อยากจะจากนะคะอีกใจหนึ่งก็อยากจะ ก้าวไปข้างหน้าเพื่อหาสิ่งดีๆนะคะแต่มองว่าคุณยังคิดถึงเขานะ ยังอยากกลับไปหาเขานะคะหรือคุณยังหรือคุณยังอยากจะให้เขากลับมาหาคุณนะ คุณยังตัดสินใจไม่ถูกทางนะคะว่าจะไปทางไหนดีนะคะไปซ้ายไปขวานะคะหรือว่าจะเดินหน้าถอยหลังนะคะแต่มองว่าความรักของคุณยังย่ำอยู่กับที่นะยังไม่มีอะไรดีนะคะยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ยังย่ำอยู่กับที่นะคะ คุณยังไม่กล้าที่จะ move on นะคะ มองว่าคุณยังรักแล้วก็ผูกพันกับ คนรักของคุณมากนะคะ ยากที่จะ ตัดใจนะคะ ส่วนด้านอนาคตนะถ้าไม่คุณก็คนรักอะ เหมือนกับว่ามีรักทางเลือกเข้ามานะคะ หรือไม่ถ้าไม่คุณก็คนรักเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนสนอกสนใจเยอะ ถึงแม้ว่าจะมีคู่แล้วก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคู่มีคนรักอยู่แล้วก็ตาม แต่ก็มีคนเข้ามาสนอกสนใจนะคะ มาสร้างความสัมพันธ์ให้แตกแยกนะคะ ยังไงขอให้คุณ มั่นคงนะคะ แล้วก็หนักแน่นนะคะ เพราะว่าไพ่เกิดความหวาดระแวงนะ ถึงแม้ว่าจะมีความรักที่ดีเข้ามา แต่มองว่าเห็นไหม มันมีปัญหาเรื่องมือที่สามอะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ เหมือนจะเป็นไพ่ที่ดีนะ แต่ มีปัญหาที่แตกแยกนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ เหมาะและดีสำหรับคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ แต่สำหรับคนที่คุยๆหรือว่ามีคู่แล้วอะ ไม่เหมาะนะคะ เหมือนกับว่าจะทำให้เป็นปัญหามากกว่านะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าปัญหาต่างๆจะไม่มีทางออกที่ดีนะคะ คุณเครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ อึดอัดใจนะคะ พูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้นะคะ กลายเป็นปัญหานะคะ เหมือนกับว่าคุณ อยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อยากจะใช้ความคิดนะว่าจะเอายังไงดีนะคะ ปัญหานี้ จะมีทางออกที่ดีไหม จะมีความเข้าใจกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าต่างคนต่างต้องหันหลังให้กัน คุณก็ค่อนข้างเครียดนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ วางแผนเอาไว้ว่าจะมีความรักที่ดี มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะคะ อยู่กันพร้อมหน้า พร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ มีความสุขทุกคืนวัน หรือคนคุยคุยกันอยู่ ก็อยากมีคู่ที่ดี มีชีวิตความผูกพันที่ดี มีความรักที่ลึกซึ้งนะคะ เพราะว่าได้ไพ่สองถ้วยอะ ต่างคนต่างก็อาจจะยังมีใจที่ดี มีความผูกพันกันนะคะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆนะคะ สะสางยังไงก็ไม่เสร็จสิ้นน่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ว่าความรักจะราบรื่น แต่ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ผู้ชายคนนี้ยิ่งกวาดใบไม้ ยิ่งกวาดเท่าไหร่ใบไม้ก็ยิ่งหล่นน่ะ ก็หมายความว่าปัญหาต่างๆ ยิ่งสะสางก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาจู้จี้จุกจิกกวนใจนะคะ สะสางเท่าไหร่ก็ ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ ยังไม่สามารถพูดคุยหรือว่าเคลียร์กันได้ ยังตัดสินใจไม่ถูกทางนะคะ ยังมีปัญหาคลาคลาคสังกันอยู่ ยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ และไพ่ใบสุดท้ายอ่ะ ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความทุกข์ใจ เพราะว่าได้ไพ่สามดาบ เหมือนกับว่าความรักของคุณถูกทิ่มแทงหัวใจนะคะ มีบาดแผล ของหัวใจนะคะ คุณยังไม่สามารถไว้ใจคู่หรือว่าคนรักได้นะคะ ช่วงนี้คุณอยากจะร้องไห้อยู่คนเดียวนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องการร้องไห้คนเดียว ร้องไห้ให้พอนะคะ ถามว่าปัญหาต่างๆจะมีทางออกไหม แม่หมอก็อยากจะเป็นกำลังใจให้หาทางออกร่วมกันนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกอะมองว่าจะมีการตัดสินใจร่วมกันน่ะ จะมีการพูดคุยเจรจาตกลงกัน และอีกอย่างหนึ่งคุณได้ไพ่ติดไฟแดงนะคะ ต่างคนต่างก็ ยังคุ้นคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะ จะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ ยังอยู่ในช่วงระหว่างตัดสินใจนะคะ ปัญหาที่ผ่านมาถ้าไม่คุณก็คนรักเห็นไหม เหมือนกับว่าผลักไสไล่ส่งกันน่ะ อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจซึ่งกันและกัน และอีกอย่างหนึ่ง คุณทำผิดแต่คุณไม่โทษตัวเองอ่ะ คุณโทษคู่หรือว่าคนรัก เหมือนกับว่าต่างคนต่างอาจจะโทษกันก็ได้ แต่ไม่ยอมโทษตัวเองนะคะ ต่างคนต่างมีปัญหาก็โทษกันไปมา แต่ไม่ยอมโทษตัวเองอ่ะ ไม่ยอมลดทิฐิ ไม่ยอมลดอีโก้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไป มีเรื่องไม่เข้าใจ หรือมีอะไรที่หวั่นไหวนะคะ ทำให้ใจของคุณต้องทนกับความทุกข์นะคะ เกี่ยวกับความรัก แต่ไพ่ก็ยังดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาไป ละหองละแหงขัดแย้ง มีเรื่องไม่เข้าใจ แต่เห็นไหม เหมือนกับว่าอีกคนไปทาง อีกคนไปทาง ผู้หญิงไปทาง อีกผู้ชายไปทาง แต่มือก็ยังกุมมือกันไว้ ยังจับมือกันไว้นะคะ แสดงว่าคนรักของคุณหรือว่าคู่ของคุณยังไม่ปล่อยคุณไปไหนนะ เขายังมีใจให้คุณนะคะ ยังมีความผูกพันแล้วก็ยังจับมือคุณไว้นะคะ แสดงว่าเขายังไม่ไปจากคุณนะ เขายังเลือกที่จะอยู่กับคุณนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณใจเย็นๆนะคะ พยายามตั้งสตินะคะ พยายามมีเหตุผลนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ นึกถึงคุณงามความดีซึ่งกันและกันที่ทำร่วมกันมาหรือว่าตอนที่รักกันใหม่ๆนะคะ แล้วคุณก็จะกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดล่ะเป็นอย่างไรความรัก ความรักของคนโสดมองว่าคุณกินหรูอยู่ดีนะคะ มีความสุขสบายเห็นไหม มีคนเอาอกเอาใจ แล้วคุณก็สวยสวยหล่อเลือกได้นะคะ เลิศ เลิศเลอ perfect นะคะ มองว่ามีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณนะคะ และคุณก็มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลด้วยนะ อาจจะไปถูกใจกับคนทางไกลก็ได้ เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆนะคะ มีความสมหวังเกี่ยวกับความรัก มีการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับความรักนะคะ มีคนใหม่ๆเข้าใจคุณนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ หรือคุณอาจจะเลือกได้ก็ได้ อย่างที่บอก อนาคตของคุณน่ะ มีรักที่เป็นทางเลือกเข้ามา คุณสามารถเลือกได้ ดีต่อใจสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะเจอคู่แท้รักแท้นะคะ ได้ออกเดทกัน มีความมีการสังสรรค์ซึ่งกันและกันนะคะ ได้พบปะพูดคุยกับคู่หรือว่าคนรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เห็นไหม มีการออกเดทกัน แล้วก็เป็นเนื้อคู่ มีคนเป็นคนที่มีศีลเสมอกันนะคะ เป็นลักษณะคนมีศีลเสมอกันน่ะ เข้าใจกันทุกเรื่อง ไม่ว่าจะพูดจะคุยอะไรก็ ถูกใจกัน ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะ เหมือนกับว่าเห็นดีเห็นงามทุกอย่างอะ ไม่มีปัญหาขัดแย้งสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าคุณโชคดีแล้ว มีรักที่ดีเข้ามา บอกได้เลยว่า ช่วงวาเลนไทน์นี้แฮปปี้สุขสมหวังตามๆกันเลยนะคะ แม่หมอก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนคุยๆหรือว่าคนมีคู่ก็มีโอกาสที่ดีที่จะกลับมา return คืนดีนะ เพียงแค่ว่าคุณต้องลดทิฐิลดอีโก้นะคะ เพราะว่าไพ่ไปสรุปอะ ให้คุณปิดหูปิดตากัน ขอให้คุณปิดหูปิดตาบ้างก็ดีนะ อย่าไปรู้ทั้งหมดนะคะ ในบางครั้งคุณได้ยินได้ฟังอะไรมา หรือว่าเห็นอะไรมาก็ตามนะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้างก็เป็นการดีนะคะ ปิดหูปิดตานะคะ เพราะว่ารู้ทั้งหมดคุณก็ ก็ไม่มีความสุขนะคะ ขอให้นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปฟังใครนะ เหมือนกับว่าคนรอบข้างอ่ะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอ่ะ อาจจะพูดนู่นพูดนี่ให้คุณรู้สึกไม่ดีอ่ะ อย่าไปฟังใครทั้งนั้นนะ นอกจากใจตัวเองนะคะ ขอให้ฟังใจตัวเอง แล้วก็คู่ แล้วก็คนรักของคุณนะคะ เพราะว่าไม่มีใครดีไปกว่าคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ขอให้หมั่นทำบุญทำกุศลร่วมกันนะคะ เพราะว่าคุณและคนรักมีศีลเสมอกันนะ ยังไงก็ ตัดกันไม่ขาดหนีกันไม่พ้นนะคะ ยังวนเวียนอยู่นะคะ เพราะว่าคุณมีไพ่นางฟ้าให้พรนะคะ ให้พรคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีสิทธิ์สมหวังเกี่ยวกับความรักอย่างแน่นอนนะคะ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะ เหมือนกับว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามอยู่เสมอนะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ ขอเพียงแค่ว่าคุณมีความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้า ชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ